ที่ข่าวกีฬาฟุตบอลไทย by National Style ประจำวันที่ สิบหก มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยชายผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทยครับ เรามาดูข่าวฟุตบอลไทยในช่วงเที่ยงวันนี้กันดีกว่านะฮะว่ามีข่าวอะไรน่าสนใจกันบ้างฟุตบอลไทยเที่ยงของวันนี้ นักเตะไทย สอง คนที่อยากได้ร่วมทีมอูราวะ เรดไดมอนด์ โดยงานที่ผมทางริคาโด โรดริเกสทำผลงานได้อย่างโดดเด่นสร้างชื่อไปทั้งญี่ปุ่นด้วยการพาโทโคชิมะวอติสคว้าแชมป์เจลีกทูเลื่อนชั้นสู่ลีกสูงสุดของญี่ปุ่นได้สำเร็จนะฮะหลังจากนั้นเขาก็ถูกแต่งตั้งให้เป็นทางกุนซือคนใหม่ของทีมอูราวะเรดไดมอนด์ทีมแกร่งแห่งศึกเจลีกของญี่ปุ่นโดยทางริคาโด โรดริเกสกุนซือป้ายแดงอูราวะเรดเนี่ย ได้เปิดใจมาว่าหากคว้านักเตะไทยร่วมทีมมีอยู่สองคนที่จะได้ร่วมทัพมากที่สุดในตอนนี้โดยคนแรกก็คือชนาธิป สงกระสิน คีแมนคนสำคัญจากทางคอนซาเลสโปโรนะฮะมีการเล่นฟุตบอลที่มีความคิดสร้างสรรค์เป็นอย่างมากมีการเล่นที่น่าสนใจมีผู้คนที่คอยติดตามเขาดูเขาเป็นจำนวนมากมาย ส่วนคนที่สองก็จะเป็นธีราทรบุญมาทันแบ็กซ้ายที่พาโยโกฮาม่าเอฟมารินอสคว้าแชมป์และทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมบนเวที เอ เอฟ ซี แชมเปี้ยนลีกจนถูกยกให้เป็นแบ็กซ้ายแห่งเอเชียไปเลย โดยเขาคนนี้มีลักษณะการเล่นที่เป็นแบ็กซ้ายสมัยใหม่เล่นด้านนอกได้อย่างยอดเยี่ยมตัดเข้าในก็ทำได้ดีซึ่งบางครั้งก็รับบทเป็นเพลย์เมคเกอร์ของทีมเป็นแบ็กซ้ายในแบบที่ริคาโดต้องการถ้าสองคนทำผลงานได้อย่างน่าทึ่งเป็นอย่างมากๆเลยนะฮะหากจะมีการเสริมทัพผู้เล่นไทยเข้าสู่ทีมอุระวะคงจะมองไปที่สองคนนี้เป็นแน่แท้ ทั้งนี้ต้องรอดูกันต่อไปว่านักเตะไทยของเรานั้นจะมีใครกันบ้างที่จะมีโอกาสร่วมงานกับทางริคาโด โรดริเกสบนถิ่นอุระวะเรดไดมอนด์ ทีมที่เป็นถึงตำนานของญี่ปุ่นกันเลยทีเดียวนะนะผมเป็นว่างานนี้ต้องรอลุ้นกันต่อไปนะฮะไม่อยากได้คนอื่นบ้างเลยเหรอครับ นอกจากทางชนาธิป สงกระสินและก็ทางธีราทรบุญมาทันสองคนนี้ต้องรอลุ้นกันต่อไปกันแล้วกันนะฮะ ยังไงก็ฝากติดแฮชแท็กเชียร์ไทยเชียร์ไม่เลิกเชียร์นิชิโนะเชียร์นักเตะไทยไปญี่ปุ่นกันด้วยครับ เรามาดูข่าวต่อมากันดีกว่านะฮะ มีนาคมนี้มิโตมะขึ้นสู่ชุดใหญ่ทีมชาติญี่ปุ่นอย่างแน่นอน โดยทีมชาติญี่ปุ่นที่นำเป็นจ่าฝูงของกลุ่ม F ในศึกฟุตบอลโลกปี สองพันยี่สิบสอง รอบคัดเลือกโซนเอเชียรอบสอง ลงเล่นไปแล้วทั้งหมด สี่ นัด เก็บชัยชนะมา สี่ เกมรวดแบบไม่เสียประตู ยิงไปทั้งหมด สิบสาม ประตู จากผลงานชนะเมียนมาไป สองต่อศูนย์ ชนะมองโกเลียไป หกต่อศูนย์ ชนะทาจิกิสถานไป สามต่อศูนย์ และก็ชนะคีร์กิสถานไป สองต่อศูนย์ เหลือโปรแกรมการแข่งขันอีก สี่ เกม ในช่วงปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่ผ่านมา ซึ่งทีมชาติญี่ปุ่นลงเล่นในเกมอุ่นเครื่องช่วงฟีฟ่าเดย์ไปทั้งหมด สี่ เกมนะฮะ เป็น สี่ เกมในช่วงเดือนตุลาคม พฤศจิกายน ซึ่งทั้งหมดนี้ก็ลงเล่นในยุโรปนะฮะ เลือกผู้เล่นที่ค้าแข้งในยุโรปทั้งหมด โดยทางกุนซือฮาจิเมะ โมริยาสึเนี่ยเดินทางไปคุมทัพจากญี่ปุ่นกันเลยทีเดียว ล่าสุดสื่อญี่ปุ่นออกมารายงานมาว่าฟุตบอลโลกปี สองพันยี่สิบสอง รอบคัดเลือกโซนเอเชียที่ทาง เอ เอฟ ซี วางแนวทางจะกลับมาทำการแข่งขันกันในช่วงเดือนมีนาคมถึงมิถุนายนนะฮะทางด้านของฮาจิเมะโมริยาสึเนี่ยกุนซือใหญ่ของทีมค่อนข้างจะเป็นกังวลแม้ว่าสถานการณ์ของทีมนั้นจะเป็นทีมนำของกลุ่มเนื่องจากการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า ซึ่งในโลกนี้มีทวีความรุนแรงมากยิ่งขึ้นนะฮะโดยเฉพาะในยุโรปซึ่งการลงเล่นฟุตบอลโลกในช่วงเดือนมีนาคมนั้นมีความเป็นไปได้ว่าอาจจะต้องใช้ผู้เล่นในประเทศทั้งหมดแต่ก็ยังเป็นกังวลเกี่ยวกับเรื่องของผู้เล่นที่ค้าแข้งในยุโรปนะฮะจะกลับมาเล่นในเดือนมิถุนายนนี้ได้หรือไม่ซึ่งก็มีหลายรายที่ไม่ค่อยได้รับโอกาสในการลงเล่นรวมไปถึงอยู่ในช่วงของการโอนย้ายทีมนั่นเอง โดยนอกจากนั้นยังเผยถึงความคาดหวังต่อนักเตะใหม่ที่แจ้งเกิดในประเทศอย่างคาโอรุ มิโตมะแข้งวัย ยี่สิบสาม ปีของสโมสรฟุตบอลแชมป์เจลีกหนึ่งในฤดูกาล สองพันยี่สิบ อย่างคาวาซากิฟรอนตาเร่ที่สร้างปรากฏการณ์การเล่นได้อย่างน่าสนใจในปี สองพันยี่สิบ ซึ่งนักเตะรายนี้เคยผ่านการเล่นในทีมเยาวชนรุ่นอายุ ยี่สิบเอ็ด ปีและก็ ยี่สิบสาม ปีนะฮะซึ่งในฟุตบอลโลกครั้งนี้จะมีโอกาสก้าวขึ้นมาเล่นทีมชาติญี่ปุ่นชุดใหญ่เป็นครั้งแรกได้อย่างแน่นอน สำหรับโปรแกรมการแข่งขันฟุตบอลโลกปี สองพันยี่สิบสอง รอบคัดเลือกโซนเอเชียรอบสองอีก สี่ เกมของญี่ปุ่นนั้นก็ประกอบไปด้วยวันที่ สิบห้า มีนาคมพบกับทางเมียนมาวันที่ สามสิบ มีนาคมพบกับทางมองโกเลียวันที่ เจ็ด มิถุนายนพบกับทางทาจิกิสถานและก็วันที่ สิบห้า มิถุนายนนะฮะพบกับทางคีร์กิสถานนั่นเองเป็นว่างานนี้ทางญี่ปุ่นนั้นเขาก็เตรียมฟอร์มทีมมาเป็นที่เรียบร้อยก็ต้องรอดูกันต่อไปว่าจะเป็นเช่นไรนะครับ เรามาดูข่าวต่อมากันดีกว่านะฮะฟอนตาเล่ประกาศแต่งตั้งเคนโงะรับหน้าที่ทูตสโมสรหลังแขวนสตั๊ด โดยเคนโงะนากามุระนะฮะอดีตแข้งคาวาซากิฟรอนตาเล่ทีมแชมป์เจลีกซีซั่นก่อนถูกแต่งตั้งให้เป็นทูตพิเศษของสโมสรหลังจากที่เจ้าตัวนั้นประกาศยุติบทบาทนักฟุตบอลอาชีพแล้ว โดยความเคลื่อนไหวของสโมสรคาวาซากิฟรอนตาเล่เมื่อวันที่ สิบสี่ มกราคมที่ผ่านมาได้ประกาศแต่งตั้งเคนโงะนากามุระที่ประกาศแขวนสตั๊ดในซีซั่น สองพันยี่สิบ ไปแล้วเข้ารับตำแหน่งพิเศษนะฮะโดยเป็นทูตของสโมสร Anker Special Ambassador พร้อมกับแต่งตั้งพันธมิตรนะผมกับทาง Anker Japan นั่นเองสำหรับ Anker Japan นั้นเป็นบริษัทพัฒนาและก็จำหน่ายผลิตภัณฑ์ดิจิทัลเช่นลำโพงและก็แบตเตอรี่มือถือที่ให้การสนับสนุนฟอนตาเล่เป็นเวลา สอง ปีนับจากฤดูกาล สองพันสิบเก้า ซึ่งเคนโงะนากามุระนี้ได้รับแต่งตั้งเป็นทูตพิเศษได้เข้าร่วมการประชุมกับทางโยชิฮิโร่ยาบุชินะรองประธานคาวาซากิฟอนตาเล่และก็โยชิสึเนอิโดะผู้อำนวยการตัวแทนของ Anker ของญี่ปุ่นณเวลานี้ โดยภายหลังได้รับตำแหน่งสำคัญในครั้งนี้นะฮะเคนโงะนากามุระก็ได้กล่าวว่าผมทำให้ดีที่สุดเพราะจะเป็นงานแรกของผมตั้งแต่ยุติบทบาทนักเตะอาชีพจนถึงตอนนี้ผมทำงานหนักมากเลยนะดังนั้นผมจึงอยากจะทำงานอย่างหนักกันต่อไป ก็ถือว่างานนี้ถึงแขวนซับไปแล้วก็ยังเป็นทูตในการที่จะประสานงานนะผมของทางอังเกอร์กันต่อไปนะฮะถือว่างานนี้ไม่ธรรมดาจริง เรามาดูข่าวต่อมากันดีก่อนครับ จักรพันธ์แก้วพรหมมิดฟิลด์ไทยสร้างโอกาสทำประตูให้กับเพื่อนมากที่สุดในไทยลีก โดยจักรพันธ์แก้วพรหมนะฮะกองกลางตัวเก๋าของทางบุรีรัมย์เป็นนักเตะไทยที่สร้างโอกาสทำประตูให้กับเพื่อนร่วมทีมได้มากที่สุดในโตโยต้าไทยลีกในฤดูกาลนี้ กองกลางจากทางบุรีรัมย์สร้างโอกาสทำประตูให้กับทีมได้ถึง สิบเก้า ครั้ง ส่วนอันดับที่สองเป็นสุมัญญาปุริสาย เพลย์เมเกอร์จากทางบีจีปทุม และก็สุภโชคสารชาติตัวรุกจากทางบุรีรัมย์ยูไนเต็ดทำไปทั้งหมด สิบหก ครั้ง ส่วนนักเตะที่สร้างสรรค์โอกาสให้กับเพื่อนได้มากที่สุดในไทยลีกนะฮะ ก็จะเป็นสตีเฟนลองจิลปีกจากทางราชบุรีมิตรผล เอฟ ซี ที่ทำได้ถึง ยี่สิบเจ็ด ครั้งด้วยกัน สำหรับนักเตะไทยที่สร้างโอกาสให้กับเพื่อนทำประตูได้มากที่สุด ห้าอันดับแรกนั้นก็มีดังต่อไปนี้ เริ่มจากคนที่หนึ่งก็จะเป็นจักรพันธ์แก้วพรหมของทางบุรีรัมย์จำนวนทั้งหมด สิบเก้า ครั้ง อันดับที่สองก็จะเป็นสุมัญญาปุริสายของทางบีจีปทุม และก็สุภโชคสารชาติของทางบุรีรัมย์จำนวน สิบหก ครั้งเท่ากัน อันดับสามก็จะเป็นทริสซองโดของทรูแบงคอกยูไนเต็ดกับเควินเดรมลัมของการท่าเรือจำนวน สิบสี่ ครั้งด้วยกัน อันดับสี่ก็จะเป็นจักรพันธ์ไพสุวรรณจากสมุทรปราการซิตี้จำนวน สิบสาม ครั้ง และอันดับที่ห้าผมก็จะเป็นสาวรัชอยู่เย็นจากทางบีจีปทุม และก็สัสลักษ์ไหประโคนจากทางบุรีรัมย์ธีรพลยอดเย้ยจากทางสมุทรปราการซิตี้จำนวนเท่ากันที่ สิบสอง ครั้งนั่นเอง เป็นแต่ว่างานนี้ต้องยกยอความดีความชอบให้จักรพันธ์แก้วพรหมคนจริงๆ เพราะว่าเป็นมิดฟิลด์ที่สร้างโอกาสให้กับเพื่อนร่วมทีมทำประตูมากที่สุดในศึกไทยลีกในครั้งนี้เลยก็ว่าได้ เรามาดูข่าวต่อมากันดีก่อนครับ ลูกพี่เก่าเจ อดีตกองหลังเทโร นั่งสองตำแหน่งทีมมอโจบู โดยไดกิ อิวามาสะ อดีตกองหลังทีมชาติญี่ปุ่น และก็เคยเล่นในไทยลีกนะฮะกับทางโปลิศเทโร เอฟ ซี หรือว่าแต่ก่อนเป็น บี อี ซี เทโรศาสนะ อัปเดตบล็อกส่วนตัวหลังถูกแต่งตั้งให้เป็นผู้อำนวยการสโมสรฟุตบอล แห่งมหาวิทยาลัยโจบุ และก็รองศาสตราจารย์ภาควิชาการจัดการกีฬาและก็สุขภาพ คณะข้อมูลธุรกิจของมหาวิทยาลัยโจบุนั่นเอง โดยอดีตกองหลังของทางคาชิมะแอตเลอร์ได้เผยมาว่า ผมทำงานเป็นที่ปรึกษามาตั้งแต่ช่วงเดือนเมษายน แต่จากนี้ในฤดูกาลใหม่ ผมจะทำหน้าที่ให้ดีที่สุดนะฮะ ในฐานะผู้อำนวยการสโมสร นอกเหนือจากการเสริมสร้างความแข็งแกร่งให้กับสโมสรฟุตบอลแล้ว ยังเป็นกรอบที่ช่วยให้นักเรียนของสโมสรฟุตบอล สองร้อย คน สามารถเชื่อมโยงฟุตบอลกับหน่วยงานที่พวกเขาจะต้องฝึกฝนกันอย่างจริงจัง ในอนาคตหลังจากที่จบการศึกษา โปรดให้ความสนใจกับมหาวิทยาลัยของคามิทาเกะในอนาคตกันด้วยนะครับ นี่นะผมก็เป็นคำพูดของทางลูกพี่เจนะฮะ ที่บอกเลยว่าตอนนี้เขาเนี่ยไปไกลมากเลยทีเดียว เป็นทั้งผู้อำนวยการนะผมของสโมสรฟุตบอลแห่งมหาลัยโจบุ และก็เป็นรองศาสตราจารย์ภาควิชาการจัดการกีฬาและก็สุขภาพอีก โอ้โห ถือว่างานนี้ควบสองตำแหน่งแบบไม่ธรรมดาจริง และนี่ก็เป็นที่ข่าวกีฬาฟุตบอลไทย by Digital Style ประจำวันที่ สิบหก มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยใช้ผู้ว่าครั่งฟุตบอลไทยครับ